สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มื้อนี้จะมาชี้แจงนะครับผมว่าที่หายไปบ่ได้ลงคลิปให้ก็เพราะว่ามีแบบนี้นะครับผมก็คือว่าพ่อพ่อเสียครับพ่อเสียก็เลยมันเว้าบ่ออกครับบ่มีกำลังใจนะครับผมก็เลยเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยก็เลยเอาไว้เอาไว้จบงานก่อนนะครับเอาไว้จบงานก่อนเนาะครับสำหรับคนที่รอสำหรับคนที่แสดงความเสียใจสำหรับคนที่ฮู้แล้วสำหรับคนที่ยังบ่ฮู้ก็เดี๋ยวรอรอรอกันก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยวให้เสร็จเรื่องก่อนครับเสร็จของพ่อก่อนครับเรื่องพ่อก่อนเนาะเฮาก็จะมาลงให้คือเก่าแล้วครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางอันนี้เฮาอันนี้ให้เบิ่งครับว่านี่คือของชำร่วยเฮาที่เตรียมไว้ครับเอาไว้สามคืนนะครับสำหรับพ่อสำหรับพ่อพ่อเจริญกงแก้วอายุก็จริงๆแล้วอายุเจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปดบ่แม่นเจ็ดสิบหกนับคำนวณนับเบิ่งแล้วครับอันนี้เขาคิดมาให้ผิดนะครับจริงๆแล้วอายุเจ็ดสิบแปดอันนี้มาเพื่อว่าหายหายไปครับบ่ได้หายไปแบบนั้นนะครับคือว่าเฮาก็อยากมาลงให้คือเก่าแต่ว่าขอหยุดพักไว้ก่อนครับสำหรับคนที่ว่าถามหาเนาะถามหาว่าหายไปไสนี่แหละครับเหตุเป็นเหตุที่ต้องหายไปนะครับเป็นเหตุที่ต้องหายไปคือว่าพ่อเสียเด้อครับพ่อเสียสำหรับคนที่เขามาให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆก็อยากให้ติดตามเบิ่งกันต่อไปครับแต่ว่าช่วงนี้ขอขอหยุดไว้ก่อนขอหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวเสร็จเรื่องพ่อก็จะมาลงให้คือเก่าแล้วครับลงเป็นแนวทางครับแนวทางของทางช่องเนาะกามาสั้นๆนะครับสั้นๆเฮาเพิ่งจะมีเวลาบอกให้สำหรับคนที่ผู้ติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ